สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งการติดตามเท่ากับหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แอดมินนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด และก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อครับ แอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านหลายๆ เด้อครับ จั่งใดกะมารับชมความสนุกความม่วนความซื่นนำกันเด้อครับ ขอบคุณครับ
พายุก่อตัวระวังฝนตกหนัก 40 จังหวัดคืนนี้ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องบ่าวกบพาม่วนชวนเก็บเห็ดนะครับ เดี๋ยวในวันนี้บ่าวกบจะพามาติดตามในด้านของพื้นที่ฝนตกหนัก 40 จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนในคืนนี้นะครับ เนื่องจากในวันพรุ่งนี้ 19-24 พฤษภาคม จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณอ่าวมาบตาบัน ที่จะเคลื่อนผ่านประเทศเมียนมาเข้าสู่ภาคเหนือ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานทางตอนบนนะครับ จะทำให้มีฝนต่อเนื่อง ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง โดยเฉพาะภาคกลางฝั่งตะวันตก และภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือและภาคกลาง และคลื่นลมทะเลจะมีกำลังแรงนะครับ โดยแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลืองในคืนนี้ จนถึงในวันพรุ่งนี้ 18 นาฬิกาของวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ 18 ถึง 19 พฤษภาคม 2565 บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง พังงา กระบี่ ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมบ่าวกบจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ